เดรัจฉานวิชาเนี่ย ใครทำก็เป็นเดรัจฉานวิชา ไม่ต้องมาจุดประสงค์นั่นจุดประสงค์นี่หรอก พระพุทธเจ้าบอกว่าภิกษุในธรรมวินัยนี้เว้นขาดจากเดรัจฉานวิชา เว้นขาดก็คืออย่าทำ ทำแล้วก็จะมาว่าเป็นกุศโลบายเป็นนั่นเป็นนี่ เห็นไหม นี่คือความไม่อาจหาญ มันก็เลยพากันไปไม่ถึงไหนไง การสอนกับการปฏิบัติ สอนธรรมะอยู่สอนให้ปล่อยให้วาง แต่การกระทำกับสวนทางกันเห็นไหม มันก็เลยไปไม่ถึงไหน ก้าวไปข้างหน้าแล้วก็ถอยหลัง นี่แหละเห็นไหม ขาหนึ่งก้าวไปข้างหน้า ขาหนึ่งก็ถอยหลังนี่ มันไม่บริสุทธิ์ แล้วหมู่คณะหลายรูปเนี่ย แต่ก่อนเราก็พอใจ แต่ตอนนี้เราไม่กดไลค์ให้ด้วยซ้ำ หมู่คณะด้วยกัน ทีแรกคุยธรรมะนุ่น ขั้นถึงกับหลุดกับพ้นนุ่น นะ แรกๆเราก็กดไลค์กดแชร์ให้นุ่น พระพุทธเจ้าไม่เอาเป็นสาวกนะ ฟังไว้เลยว่า พระองค์ใดไปทำของขลังเนี่ย ไปทำให้โยมหลงนะ พระพุทธเจ้าเรียกโมฆะบุรุษเลย ไม่เอาเป็นสาวก เพราะเราไม่มีสติปัญญา อันนี้พูดไปก็สะเทือนวงการอีกเลย <laughs> เอาสะเทือนก็สะเทือนไป